อุ้ยมื้อนี้คุณแม่เพิ่นหั่นเองเด้อเด้อครับ เด้อมื้อนี้คุณแม่มะลิเพิ่นหั่นเองเด้อเด้อครับ
เออหั่นเองหั่นหั่นปันลูกๆกิน
เสพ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 อันนี้
เออเพิ่นหั่นเออ
ได้อมื้อนี้เด้อ โอ้แซ่บแล้วฝีมือแม่ในรอบสามสิบปีนะคะ
เออ30ปี
ว่าเป็นธรรมดานะคะ รอบสามสิบปีนะเนี่ย
เออ โอ้
อืมเคยกินแต่หมูหั่นให้กินมื้อนี้หั่นให้หมูกินืเนี่ยเด้อ
อ ม นะครับมื้อนี้
โอเคโอเค
หั่นซะ
สเต็กสเต็ก
หั่น
สเต็ก
สเต็ก
ซะ
สเต็กสเต็ก
เดี๋ยวก็จะบ่มีโอกาสได้มา
อืม
เออเดี๋ยวสิบ่ได้ไม่โอกาส
หั่นให้หมู่กินแล้วจะได้หั่นให้แต่ตะงบกินแล้วบัดนี้
เออ ใครเราบ่มีแต่อีตางบหั่นให้กิน
เอ้า
นี่
เมื่อบ้านก็มีแต่ผัวหั่นให้กิน อืมมาโรงเรียนก็มีแต่หมูหั่นให้กินที่จะใส่คนอื่นบัดนี้หั่นให้หมูกินในเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ เอา
โอ้สุดยอดสุดยอดแซ่บเลย
ไอยอด โอ้โห เอาไอยอดแม่แม่เพิ่นทานให้กินได้มื้อนี่เป็นเกียรติ
แต่ว่ามันแซ่บเป็นพิเศษครับผม
โอ้
แซ่บ
โอ้
แซ่บจัง
ย
ในรอบสามสิบปีได้นี่
ขนาดเลย บ่ายโมงแล้วครูยอดจังได้กินข้าวเที่ยง
เอ อ
ผู้ยอดกินข้าวเที่ยงบ่ายโมงตรงนะครับวันนี้ อืม
ฝีมือแม่หั่นแซ่บอย่าบอกใครมันแซ่บก็คนหั่นนะไม่ใช่แซ่บกับคนย่างนะ
หั่นบ่ดีมันหยาบเด้อที
หั่นว่าดีมันยาก
มันผลเลยเนาะลายเลือดลายลายเนื้อลายอัน
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
สุดยอดเลย อร่อยมาก ๆ เลย